ข้อห้า ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าหรืออริยสงฆ์ นะ ที่ท่านบรรลุหลุดพ้นแล้วเนี่ย นะ ท่านสุขสบายไร้กังวล นะ เอามาเป็นตัวอย่าง อาตมาเคยดูเวลา พ่อครูเทศกับพวกเรา หรือเขาเอารูป มาพ่อครูมาเนี่ย เวลาท่านยิ้มเนี่ยมันเป็นเหมือนคนเป็นอิสระนะ สบายใจ เหมือนกับผู้ใหญ่ใจดีสบายใจอะไรอย่างเงี้ย อู้ดูแล้วน่าเอาเป็นตัวอย่างเนาะ ทำไงเราจึงจะเป็นอย่างนั้นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ นะนึกถึงเออแล้วท่านบรรลุมาได้ยังไงท่านหลุดพ้นมาได้ยังไงท่านทำใจของท่านยังไงนะ จะมีคน ถามปัญหาเมื่อเร็วๆเนี่ย ในรายการธรรมะของพ่อท่านเนี่ยนะ ถามว่าพ่อท่านมีความรู้สึกยังไง ตอนที่ออกมาบวชใหม่ๆอะไรต่ออะไรคนที่เขาช่างซักดีเหมือนกันนะ อยากรู้นะพ่อท่านอธิบายดีละเอียดดี นะ ขณะที่เรากำลังต่อสู้กับทุกข์หรือปัญหาต่างๆนะ อย่าไปกลัวมันคนเรามันยังไม่หมดทุกข์มันก็ต้องมีอ่ะ นะ ขณะที่เจอทุกข์หรือเจอปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย นั่นคือช่วงเวลาแห่งการเพิ่มภูมิปัญญา และความแข็งแกร่งให้กับชีวิต จะไปกลัวทำไม นะ ปัญหาทำให้เราเกิดปัญญา นะ ทำให้เราเกิดความแข็งแกร่งอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่มันจะได้คิดวิธีแก้ไง นะเกิดก็เกิดนะ เราจะได้หาทางแก้ ปัญญามันจะเกิดตอนที่มันมีปัญหาเนี่ยแหละสำคัญมากนะเพราะไม่ต้องไปกลัวปัญหาหรืออุปสรรคอะไร อาตมาโอ้โหต่อสู้มาหนักหนา มาบวชเนี่ยเลอะแยะเรื่องราวมากมาย เล่ากันเป็นปีเป็นชาติๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตราบใดที่ยังไม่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 หมดกิเลสเนี่ย มันก็ต้องสู้กันไปอย่างนี้แหละ ต้องนึกถึงว่าเออ นะต้องสู้ที่จะชนะ แม้แต่ทุกวันนี้อาตมาก็ยังสู้อยู่นะ บางทียังมีจิต ห่อห่อเหี่ยวเหี่ยวหดหดหูหูกับอะไรรู้ไหม นะกับสังขารร่างกายอ่ะโอ้ ทำไมเราถึงไม่แข็งแรงเหมือนสมัย อายุยี่สิบสามสิบสี่สิบแล้วนี่ทำไมเรามาเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย มันชักเดินกระปลกกระเปรี้ยไม่อยากทำอะไรแล้วเนี่ย นะ มันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอเนี่ยเร็วจังเลย นะ มันมีความรู้สึกแล้วต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ย นะเราจะต้องนอนติดเตียงไหมจะต้องมีใครมาคอยดูแลเป็นภาระเขาไหม มันกังวลละ นะ มันมันมีอาการแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นละโยมแปลกนะ มันยอมรับความจริงมันจะเป็นไงก็เป็นแต่ว่าอย่าไปคิดก่อนล่วงหน้าเลยนะ มันอาจจะตายง่ายเร็วก็ได้ นะเหมือนอย่างสมบัติเมธานีใช่ไหม หลับไปแล้วไม่ตื่นเลย <laughs> เอออะไรงั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลอะไรกับสิ่งที่มันยังไม่เกิด เสียเวลา นะ เสียเวลามันเป็นก็เป็น อ่าเป็นก็ดูมันไปแล้วแต่เหตุปัจจัย แล้วแต่เขาเรียกอะไร วาสนาบารมีวิบากกรรมอะไรก็แล้วแต่ก็ชดใช้มันไป เราคิดอย่างนั้นนะในที่สุดแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ถ้าคิดเป็นนะ มันก็จะไม่ทุกข์จะมาว่านะคนเราคิดเป็นคิดให้ถูก อะไรอย่างนี้เป็นต้น ให้นึกถึงความตายที่มันใกล้เข้ามาทุกขณะทุกเวลาทุกวันนะทุกคนน่ะ <coughs> ถูกตัดสินไว้แล้วทั้งนั้นแหละว่า ต้องรับโทษประหารเมื่อไหร่ไม่รู้วิธีไหนก็ยังไม่รู้ล้วนแล้วแต่ต้องตายกันทุกคน นะและต้องเตรียมตัวไว้พร้อมนะพร้อมที่จะรับโทษประหาร ถ้าท้อแท้เพราะเจ็บไข้ได้ป่วย ก็คิดให้ได้ว่าใครๆมันก็ป่วยกันทั้งนั้นแหละ นะ โอ้โห ไม่มีใครไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ยิ่งกว่าเราอีกนะบางคนทุพพลภาพเลยนะอาตมาเห็นหลายๆคนแล้วเคย เดินทางไปเจอไอ้คนมัน พิการนะนะ นะไปไหนมันต้องถัดไปอะถัดไปขามันมี นิดเดียวสั้นๆนะ ใช้มือค้ำยันเอาข้ามถนนขายลอตเตอรี่ข้างทางโอ้มันยังมีชีวิตอยู่ได้เนาะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็ยังสู้ชีวิตได้เลย โอ้ยเราดีกันนั้นต้องเยอะแยะที่มามัว กลัวมัวเศร้ามัวโศกทำไม นะก็เป็นกันเยอะแยะ รุ่นอาตมานี่ก็โอ้โหบางคนนี่ลุกไปไหนไม่ไหวนะ ต้อง นั่งวินแชร์ ต้องมีเก้าอี้อะไรสามขา นะ เป็นเหมือนคอกอะเดินไปอะไรไปอย่างเงี้ย อืม ที่เขาแย่กว่าเรามีเยอะ นะ เพราะนั้นต้องคิดถึง คนที่เขาแย่กว่าเรามันจะได้มีกำลังใจขึ้นมา ข้อเก้านี้ข้อเก้าละ อันนี้สำคัญคือต้องเอาชนะกิเลสให้มากๆบ่อยๆ นะ ชีวิตที่ละโลกียะได้นะ นะใครที่สามารถละโลกียสุขได้ก็จะพบสุขของโลกุตระ ที่ต่างกัน นะ ต่างกันมาก นะ จะรู้สึกเลยว่าโอ้โลกุตระกับโลกียะนี่มันความสุขมันเทียบกันไม่ได้เลยนะ มันก็จะหันมาทางนี้โดยตรงเลยมันไม่ไปเอาละโลกียะ นะต้องแยกให้ออกว่าโลกียะเป็นไงโลกุตระเป็นยังไง ก็จะไม่อธิบายละเพราะมันพูดมาหลายครั้งมาเยอะแล้วจะยาว นะ เมื่อพยายามหลายวิธีแล้วเนี่ย กำลังใจก็ยังไม่ดีขึ้นมาอีก <laughs> อาตมาเขียนไว้ขนาดนี้เลยนะ เออ นะ บอกมาต้องหลายวิธีแล้วกำลังใจก็ยังไม่ค่อยขึ้นเลยเพราะว่าสติปัญญามันไม่แหลมลึกนะ ก็ต้องทำบ่อยๆตามคำแนะนำ ในแต่ละข้อที่บอกมานี่แหละ นะทบทวนดูต้องมาทบทวนดู ไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วนะก็ทบทวนดูไปอ่านมาซ้ำใหม่ฟังซ้ำใหม่ นะแต่ละข้อแต่ละข้อมีรายละเอียดมากกว่านี้บางคนอาจจะคิดได้มากกว่าอาตมาด้วยนะ นะ ถ้ายังไม่สำเร็จ ทำในสิ่งที่เรา ควบคุมแล้วและแก้ไขไม่ได้ เมื่อเราทำดีที่สุดแล้วก็ให้ปล่อยวางอีตรงนี้แหละมันจะยากพูดแล้วมันง่าย มันปล่อยยังไงอ่ะมันวางตรงไหนอ่ะ นะให้ปล่อยวาง นะ คือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้โดยที่เราไม่ทุกข์ ก็มันไม่ได้มันทำได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ <laughs> อย่างเงี้ยเรียกว่าปล่อยวางง่ายๆก็มันยังทำไม่ได้มันก็ทำมันก็ยอมเป็นไป อ่า อะไรอย่างนั้นประมาณนั้น การปล่อยวางเมื่อเกิดทุกข์นะทีนี้ วิธีละ เมื่อกี้บอกแล้วว่าแล้วจะพูดง่ายๆปล่อยวางเนี่ยแล้วมันวางยังไงอ่ะ นะ มีวิธีพระเจ้าท่านก็สอนพ่อท่านก็สอนไว้นะหนึ่ง นะปล่อยวาง แบบสมถะ ไม่ต้องไปคิดไอ้สิ่งที่มันทุกข์อ่ะสลัดมันทิ้งดื้อๆเลย คิดเรื่องอื่นแทนนี่ก็เป็นวิธีการหนึ่ง คิดเรื่องอื่นแทน นะอันนี้ จิตต้องเข้มแข็งต้องอืมต้องตัดเก่ง นะ หรือไม่ก็หาคำอะไรมาประโลมใจ ให้สบายใจเอออย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันเลยนะ มันไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ หาข้อคิดมา ประโลมใจเหมือนกินยาแก้ปวด นะแก้ยาแก้ปวดมันไม่ใช่ยารักษาโรคโดยตรง ทีนี้ยารักษาโรคโดยตรงเป็นไง รักษาโรคโดยตรงก็คือคุณต้องรู้ ทุกข์ ทุกข์มันคืออะไร เหตุมันคืออะไร เรียกสมุทัย นะ เหตุรู้เหตุมันให้ได้ พอรู้เหตุมันได้มันจะรู้วิธีแก้เหมือนกับเรารู้เหตุว่าเออทำไมเราปวดหัวล่ะ ที่เราปวดหัวเพราะเราเครียด นะก็ก็หาวิธีแก้เครียดนะ คุณปวดท้องปวดท้องเพราะอะไรหาเหตุมัน นะปวดท้องมันต้องมีต้องหลายอาการนะอาจจะเป็นโรคกระเพาะก็ได้ นะกินผิด สำแดงก็ปวดท้องได้ใช่ไหม หรืออะไรก็แล้วแต่นานาเหตุผลถ้าคุณรู้เหตุนะคุณก็กินยาให้มันถูกกับเหตุรักษาให้มันถูกกับเหตุ มันก็จะเห็นผลมันก็จะ นิโรธ นะพ้นทุกข์นิโรธ นะมันจะเข้าใจมรรควิธีการก็จะชัดเจนขึ้น เนี่ยตามหลักอริยสัจสี่อธิบายแบบง่ายๆนึกออกไหม นี่คือ วิธีการรักษา ที่เหตุเลย นะ เรียงไปตามลำดับรู้ทุกข์ รู้สมุทัยนิโรธมรรค อย่างนี้เป็นต้น นี่คือ วิธีการแก้สรุป ง่ายๆเอาให้ชัดๆอีกทีอ่ะ นะให้ไม่ได้หลายๆชั้นหลายๆขั้นตอนจะได้ ไม่บรรลุกันทะลุกันตอนเนี้ยนะ วิธีแก้ทุกข์มีหลายแบบคือหนึ่ง แก้แบบปุถุชน แก้แบบปุถุชนเลยปุถุชนเขาก็มีหาวิธีแก้ทุกข์เขาเขาได้เหมือนกันนะ เขาทำไง นะ คือ แบบปุถุชนเนี่ยถ้ามันอยากนะเขาก็ดิ้นรนไปหามาให้มันสมอยาก อันนี้เขาก็แก้ทุกข์ได้อย่าง อยากกินเหล้าก็ไปหาเหล้ามากินซะให้มันสมอยาก นะก็แก้ทุกข์ได้วิธีหนึ่งอยากสูบบุหรี่ก็ไปหาบุหรี่มาให้มัน สูบซะให้สมอยากมันก็หายอยากไปพักหนึ่ง แล้วมันเสร็จไหม มันจบไหมเดี๋ยวมันก็อยากอีก นะ ปุถุชนเป็นอย่างนั้นแหละไม่ไม่จบหรอก นะ สอง แบบตั้งกำแพงสกัดแบบสมถะอย่างที่มาว่า นะคือ สลัดความคิดที่ทำให้เราทุกข์นั้นซะ นะไปคิดเรื่องอื่นแทน หรือคิดหาคติธรรมคำคมอะไรมาตอบประโลมใจอันนี้ก็ ก็เป็นวิธีหนึ่ง สามทำให้กิเลสมันตกตะกอน นะ ทำให้กิเลสเป็นตกตะกอน นะ คือยังไง เป็นสมถะที่มีปัญญา นะ หาอะไรที่มันคิดแล้วสบายใจมาคิดแทน นะจนมันลืมเรื่องนั้นไปพักหนึ่งอ่ะมันตกตะกอนไปพักหนึ่ง แต่มันเผลอๆเดี๋ยวก็คิดขึ้นมาอีกได้เพราะมันไม่ขาดมันไม่ถาวรไม่ใช่แก้วิธีที่ถาวร นะ ที่ถาวรคืออะไร คือ วิธีของพุทธวิธีอย่างที่พ่อท่านสอนพวกเราอ่ะ คือกวนตะกอนให้มันขุ่น นะด้วยการสู้กับผัสสะ นะสู้กับผัสสะอย่าไปหนีผัสสะ ผัสสะมันเป็นตัวทำให้ตะกอนเราลอยขึ้นนะ ให้มันขุ่นขึ้นให้มันนั่นขึ้นเราจะได้ รู้ว่าอ๋อไอ้นี่คือตะกอนนะหาวิธีเอาตะกอนออกซะให้มันหมดน้ำมันจะได้ใส ถ้ามันไม่มีตะกอนน้ำก็ใส นะแค่นั้นเองจะเขย่ายังไงก็ไม่ไม่ขุ่นละทีเนี้ย เห็นไหมนี่คือวิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่สี่เนี่ย กวนน้ำให้ขุ่นเอาตะกอนออก นะ คือใช้ผัสสะเป็นปัจจัย แล้ววิปัสสนาต่อจนกระทั่ง นะหมดปัญหาแล้วมันก็จะหมด นะกิเลสไปอย่างถาวรนี่คือ ขบวนการแก้ทุกข์ด้วยวิธีการต่างๆนะพยายามมันไปมันไม่ได้เดี๋ยวเดียวไม่ได้ทันทีหรอกมันกี่เรื่องก็เอามันเดี๋ยวนั้นแหละเอาไปทีละเรื่องให้มันได้ นะ ข้อสิบสามนะมันเป็นข้อๆไป ข้อสิบสามคือ สมมติมันเบื่อมันท้อมันแท้มันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะ เขาบอกพ่อท่านบอก การท้อเนี่ยมันไม่ใช่แท้ถ้าแท้แล้วมันจะไม่ท้อ <laughs> ต้องให้ให้เป็นชาวโลกุตระให้แท้ได้แล้วมันจะไม่ท้อ แต่ถ้าคุณยังไม่ใช่โลกุตระแท้แท้มันก็จะท้อนะ เปรียบเทียบระหว่างข้อแตกต่างระหว่างโลกียะกับโลกุตระ นะอาตมาเขียนไว้เปรียบเทียบไว้อย่างละเอียดเลยนะ เอาไว้คราวหน้าแล้วกัน ข้อเปรียบเทียบนี่มันต้องเอาให้จบมันยาว หลายข้อเปรียบเทียบโลกุตระเป็นไงโลกียะเป็นยังไง เราควรจะเลือกทางไหน นะ นี่ก็เคยเทศให้พวกเราฟังไปบ้างแล้วล่ะนะ ข้อสิบสี่ให้นึกถึงอุปมาของชีวิตมันมีชายหนุ่มคนหนึ่งอะ เหนี่ยวเชือกที่ ผูกกิ่งไม้ไว้ไอ้ข้างล่างก็มีแต่ตะเข้ อันนี้เขาเขียนเป็นงูใหญ่ ตะเข้ที่คอยจะกิน ไอ้ที่ต้นไม้ก็เสือมันกำลังตะปบ นะ หล่นก็ไม่ได้ตะเข้กินขึ้นต้นไม้ก็ได้เสือก็กำลังตะปบ ไอ้เชือกที่ผูกไว้ก็แถมมีหนูคอยแทะ นะหนูแทะเชือกก็จะใกล้จะขาดอยู่แล้ว นะแล้วจะทำยังไง ก็ยังโชคดีนะที่มีผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยหยดลงมาทีละหยด มาเข้าตรงปากพอดีเลย นะคือแม้อันตรายจะรอบด้านก็ยังมีรสของธรรมะ นะให้ได้ลิ้มชิมรสอยู่ นะเพราะนั้นอย่าประมาทกับชีวิตเลย นะเสือก็ตะตะปบเหมือนคนเราเนี่ยวิบากมันไล่ตามอยู่เนี่ยอย่ารอให้หมามันมางับ นะเดี๋ยวพอวิบากมันถึงเวลากันแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ เจ็บไข้ได้ป่วยนี่โอ้โหจิตมัน ควบคุมยากเลยแหละนะ มันจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงคนป่วยจะรู้ดี นะ ต้องปฏิบัติธรรมมันต้องทำตอนที่ยังแข็งแรง สติสัมปชัญญะเต็มมันถึงจะ เจริญถึงจะก้าวหน้า นะ ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยต้องแก้ด้วยหลักของอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่างนี้อธิบายไปแล้ว นะ คือต้องรู้ทุกข์นะ ต้องจับให้ได้ให้รู้อาการของทุกข์ต้องรู้อาการลิงคะนิมิตอุเทศ นะ อันนี้คือราคะอันนี้คือโทสะ นะรู้ราคะรู้โทสะก็พ้นโมหะ สมุทัยคือ สาวหาเหตุของมันให้ได้ เมื่อรู้จักอาการของโรครู้เหตุ ที่มันเกิดโรคของเรา นะ นิโรธคือทำให้มันหายจากโรคด้วยวิธีการ นะกินยาให้มันถูกกับโรคอันนี้ก็อธิบายมาแล้วนี่ซ้ำอีกทีหนึ่ง มรรคก็คือรู้วิธีที่เราจะเอาชนะทุกข์เอาชนะกิเลสนั้นได้ นะ ข้อสิบหก ผู้ที่มีความสุขโสมนัส นะ พ้นแล้วนะพ้นทุกข์มาได้ระดับแล้วนะ จะพบกับความสุขโสมนัส เขาเรียกนิรามิสสุข นะหรือทิฏฐธรรมสุขวิหาร นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะเหตุหกประการคือหนึ่ง คนจะพบสุขแบบนี้นะ อาตมาบอกตรงนะมาบวชมาเนี่ยอยู่ได้เพราะนี้นะเนี่ยเพราะมีทิฏฐธรรมสุขวิหารอยู่ในใจ ไม่ค่อยทุกข์ได้ง่ายมันสบายใจ นะ จะเดือดร้อนจะลำบากอะไรก็มันก็สบายใจมันก็ไม่ได้ กังวลกังวานใจทุกข์ทนหม่นหมองอะไร ทุกข์มากๆมันทนอยู่ไม่ได้ง่ายๆหรอก นะ ทีนี้ จะทำยังไงให้ นะมีสุขโสมนัสอยู่ คนที่จะมีสุขโสมนัสมีทิฏฐธรรมสุขวิหารมี คือหนึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ยินดีในธรรม นะยินดีในธรรมเสมอเลย เห็นธรรมะแล้วเนี่ยโหเป็นอาหารอันอร่อย นะ ห่างไม่ได้เลยมี ธรรมะเป็นภักษาหารนะ เป็นอาหารนะ ยินดีใน ภาษาบาลียินดีในภาวนาไม่ใช่มันยินดีในการสวดมนต์ท่องบนนะ ยินดีในผลของการปฏิบัติหรือสภาวะที่ได้ มันจะมีความรู้สึกมันจะอ่านได้แล้วอ๋อเรามีสภาวะอย่างนี้นะดีจัง นะ ยินดีในการละการวางกิเลส นะ เราละระวางกิเลสได้ยังไง ยินดีในปฏิอ่า ปวิเวกะ นะแม้จะอยู่ในที่สงบก็ไม่มีปัญหาอยู่คนเดียวก็เหมือนอยู่หลายคน เออพ่อนั่นเคยเทศนะ อยู่คนเดียวก็เหมือนอยู่หลายคนอยู่หลายคนก็เหมือนอยู่คนเดียว อันนี้ลึกนะ อยู่คนเดียวก็เหมือนอยู่หลายคนเป็นไง โอ้เราแน่งปรุงธรรมะ นะปรุงธรรมะยกหัวข้อธรรมโน่นนี่มาคิดพิจารณามีธรรมวิจัยมีวิตกวิจารณ์โอ้เพลินโยมไม่มีเวลาว่างอ่ะคิดทำอะไรไปได้ตลอด นี่มันอยู่คนเดียวไม่มีไม่มีเซ็งไม่มีเบื่อ นะ นี่คือ อยู่คนเดียวก็เหมือนอยู่หลายคนอยู่หลายคนก็เหมือนอยู่คนเดียวคุณจะจอกแจกจอแจอะไรไงไม่มาทำอะไร สมาธิของเราได้ นะ เราก็จะมีความมั่นคงคุณก็เรื่องของคุณ คุณจะคุยกันนินทากันทะเลาะกัน อะไรฉันก็ไม่มาเบื่อไม่รำคาญอะไรก็อยู่ของฉันไป อันนี้เป็นต้น นะ ยินดีในความไม่พยาบาทยินดีในความไม่เนิ่นช้า นะ ก็ ทำให้เต็มที่อย่าไปมัวเนิ่นช้าเมื่ออย่างที่เตือนเตือนพวกเราอยู่เนี่ย นะ แล้วข้อสิบเจ็ดนึกถึงอนาคตภัย นะภัยมันกำลังจะเกิดขึ้นห้าประการคือหนึ่ง อาจจะเกิดศึกสงครามเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะนี่กำลังจะเปลี่ยนรัฐบาลอีกแล้ว นะเดี๋ยวก็ตีกัน นะทะเลาะกัน แล้วออกมาเดินขบวน ออกมาเดินขบวนหนักเข้าก็ฆ่ากันเกิดสงครามกลางเมืองทหารก็ต้องมาออกปฏิวัติยิงกันฆ่ากันอีกมันก็ไม่แน่นอนอะไรทั้งนั้นเลย นะ เกิดข้าวยากหมากแพงเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นละ นะของแพงหาของกินของอยู่ก็ยาก นะ สัจธรรมเสื่อม นะมันเสื่อมแล้วนะเสื่อมจนจะไม่เหลือแล้วถ้าพ่อท่านไม่ขึ้นมาเทศมาสอนมาอบรม นะมาพบพวกเรานี้ก็ไม่เหลือแล้วนะศาสนาพุทธเนี่ย นะ พระสงฆ์เกิดความขัดแย้ง นะไม่ลงรอยกัน ธรรมยุทธ์ก็ไปธรรมยุทธ์มหานิกายก็ มหานิกาย นะร่วมสังฆกรรมกันไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ แต่ของอโศกไม่มีปัญหานะจะมหานิกายหรือธรรมยุทธ์มาศึกษากับเราได้ขอให้อยู่ในกฎในระเบียบระเบียบวินัยอันเดียวกันนะ เกิดอุปฆาตกรรมตัดรอนเป็นไงอุปฆาตกรรมตัดรอน เกิดอุบัติเหตุ นะเกิดล้มหายตายจากไปสักกลางคัน ยังไม่ทันแก่ได้ตายแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เป็นได้นะ ภัยที่น่าสะพรึงกลัวในปัจจุบันนี้ก็มีไม่น้อยไหนจะโรคระบาด นะ วัยรุ่นวุ่นวาย เขาทะเลาะกันแต่เราดันไปโดนลูกหลงเข้าไม่แน่นะชีวิตคนเราเนาะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นต้อง ระวัง เนี่ยอ่านทบทวนพวกนี้มันจะได้เกิดกำลังใจอาตมาใช้ อย่างนี้แหละนะอาตมาถึงบอกโห สมุดบันทึกเล่มนี้เนี่ยอาตมาอ่านเช้าอ่านเย็น นะ ตื่นขึ้นมาก็มาเปิดนั่งอ่านทบทวน บันทึกไปเรื่อยๆ นะ มันดีอ่ะนะไม่รู้พวกเราจะเห็นประโยชน์ยังไง เอาไว้พบกันคราวหน้าวันนี้เวลาหมดแล้วนะก็ขออนุโมทนากับพวกเราที่สนใจแล้วก็ได้รับประโยชน์นะจากการได้สนทนากันในวันนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนมีความเจริญในธรรม โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
เหตุการณ์ในชีวิตเป็นครูที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์จะหาได้ เป็นบทเรียนที่มนุษย์ต้องจดจำโดยไม่ต้องท่องเลยแม้แต่น้อย บทเรียนจากตำราเป็นเรื่องที่จะต้องท่องจำจึงจะจำได้ และเมื่อจำได้แล้ว เราก็ต้องพยายามทบทวนเพื่อไม่ให้ลืม แต่บทเรียนจากชีวิตเป็นเรื่องที่เราจำได้โดยไม่ต้องท่อง และพยายามจะให้ลืมเสีย แต่ก็น้อยนัก ที่เราลืมได้ นี่คือลักษณะการแห่งบทเรียน จากชีวิตคำสั่งสอนของท่านผู้ใหญ่ส่วนมาก หรือแทบทั้งหมดทีเดียว ได้มาจากบทเรียนแห่งชีวิตทั้งสิ้น จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิตอย่างหาประมาณไม่ได้ ชีวิตคละเคล้าไปด้วยความสมหวังและผิดหวัง ความสุขความทุกข์ รอยยิ้มและคราบน้ำตา ความชื่นสุข ความเจ็บช้ำ สิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ ทุกครั้งที่เราผิดหวัง เราจะเข้าใจชีวิตและโลกดีขึ้น ความผิดหวังที่รุนแรง แม้จะทำให้เราชอกช้ำ แต่ก็มีส่วนช่วยให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจความรู้สึกอันลึกล้ำของผู้อื่น มิฉะนั้นแล้ว บางทีเราอาจจะถูกหลอกอยู่ร่ำไป ความผิดหวัง หากเราไม่ยอมคุกเข่าให้แก่มันมากเกินไป บางทีและมักจะเป็นเช่นนั้นเสมอ คือช่วยเสริมสร้างให้เรามีหัวใจอันแข็งแกร่ง ที่จะต่อสู้กับอุปสรรคและความผิดหวังที่จะมีมาอีกข้างหน้า เหล็กที่ผ่านไฟแล้วเป็นเหล็กกล้า แข็งกว่าและคมกว่าเหล็กธรรมดา น้ำที่ผ่านน้ำแข็งแล้วจะเป็นน้ำเย็น ชีวิตที่ผ่านอุปสรรคและความผิดหวังมามาก ทำให้เจ้าของชีวิตกล้าเผชิญหน้ากับความผิดหวัง และเป็นความกล้าที่สงบเยือกเย็น มองในแง่ของปรัชญาที่ละเอียดอ่อน ชีวิตคล้ายความฝัน จะต่างกันก็แต่เพียงเป็นความฝันในระยะยาวเท่านั้น มองในมุมกลับ ความฝันก็คือชีวิตจริงในระยะสั้น บุคคลผู้ขึ้นถึงความจริงข้อนี้แล้ว ย่อมคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้บ้าง ก็จะมีอะไรหรือที่เราควรยึดมั่นถือมั่น ในเมื่อความหวังต่างๆของมนุษย์เรา เป็นเสมือนภาพที่ลอยมาในอากาศ เมื่อภาพนั้นยังไม่ถึงมือเรา จะแน่ใจได้อย่างไรว่าจะเป็นของเรา เมื่อถึงมือเราแล้ว เราก็นึกว่าความหวังอันเป็นเสมือนความฝันอันเลือนลางนั้น เป็นความจริงขึ้นแล้ว แต่อะไรเล่าคือความจริง สิ่งที่เราพากันยึดมั่นว่าเป็นความจริงในวันนี้ จะยังคงเป็นความจริงตลอดไปหรือ ในเมื่อโลกนี้เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ดวงใจของพวกเรายังแน่นอัดไปด้วยความลังเลสงสัย และความไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายหน้า สิ่งที่จะให้ความสุขความเพลินใจแก่เราในวันนี้ เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า จะไม่ให้ความทุกข์แก่เราในวันหน้า ในทำนองเดียวกัน สิ่งที่ทำให้เราทนทุกข์ทรมานในวันนี้ อาจจะให้ความชื่นสุขแก่เราในวันหน้าก็ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งที่ไม่น่ายินดี มักมาในรูปรอยแห่งสิ่งที่น่ายินดี สิ่งที่ไม่น่ารัก มักมาในรูปรอยแห่งสิ่งที่น่ารัก ความทุกข์มักมาในรูปรอยแห่งความสุข เพราะเหตุนี้ คนจึงมัวเมาลุ่มหลงกันนัก มนุษย์เราเกิดมาในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ทั้งสภาวะแห่งการเกิด และสาเหตุที่ทำให้เกิด ดังนั้น มนุษย์จะแตกต่างกันบ้างในเรื่องปลีกย่อยอื่นๆ แต่สิ่งที่ร่ำรวยอยู่โดยทั่วกันทุกคนก็คือความทุกข์ บุคคลจะขาดแคลนสิ่งใดบ้างก็ตาม แต่เขาไม่เคยขาดแคลนความทุกข์เลย มันต่างกันแต่เพียงปริมาณ และรูปลักษณะแห่งความทุกข์เท่านั้น ลักษณะเช่นนี้เอง บุคคลผู้มีสติปัญญาจึงไม่ควรตีโพยตีพายในเมื่อประสบกับความขมขื่นในบางครั้งบางคราว เพราะสิ่งที่ทำให้ขมขื่นในวันนี้ อาจกลายเป็นสิ่งที่มีอุปการะอย่างมากในวันหน้า ทำนองเดียวกัน ไม่ควรหลงระเริงในความสำเร็จบางอย่างจนเกินไป เพราะสิ่งนั้นอาจชักนำไปสู่ความยุ่งยากในภายหน้าได้เหมือนกัน ปฏิบัติได้ตามนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ที่คงที่ไม่หวั่นไหว หรือมีความหวั่นไหวน้อยที่สุด นี่แหละ คือวิถีนำไปสู่ความสงบ